เออนัดเก่งเนอะน้องมามาอยู่ตรงหน้าเร็วๆ
เดี๋ยวรางวัล
มันแน่นอกเร็ว เร็ว นัดเก่งมากลูกนัดเก่งมาก เร็ว
นี่ค่ะ คนไหนเป็นใบเตยเนี่ย
ใครเป็นน้องเตยค่ะ
เป็นน้องเตย
เดี๋ยวเอาผู้หญิงไปก่อน